สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคงเป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะ แต่ก็เป็นวันสำคัญของประเทศไทยครั้งหนึ่งครับ วันปิยมหาราชนะครับอ่าก็เป็นวันสำคัญของเสด็จพ่อรอห้านะหลายท่านก็อาจจะได้หยุดหลายท่านก็อาจจะไม่ได้หยุดนะ ก็ถ้าใครที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความสุขละกันนะครับผมก็จบไปแล้วเมื่อคืนนี้ดึกหน่อยนะตอนแรกตั้งใจว่าจะพอจบปุ๊บก็จะไลฟ์ ไม่ใช่ไลฟ์จะลงคลิปเลยเพียงแต่ว่าฝนลงหนักมากก็เสียงดังจริงๆก็เลยว่าเอาไว้ก่อนละกันนะครับช่วงตีสามถึงตีสี่กว่าๆโอ้โหลงหนักมากๆเลยรอจนก็ไม่ยอมสาทีก็เลยไว้เป็นช่วงเช้าแล้วกันอ่ะยังไงก็ อย่าลืมเฮ้ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับเมื่อวานก็จัดส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะหลายๆท่านเลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นหมึกแก้วเกรด เอ เลยนะครับแล้วก็ผ่านกรรมวิธีทำความสะอาดแล้วก็เข้ากรรมวิธีกระบวนการของทางร้านไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นมาไงไปอย่างนั้นนะหนึ่งร้อยกรัมแน่นๆอย่างนี้ครับพร้อมน้ำจิ้มนะสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับแต่ถ้าเผื่อส่งสามกล่องสั่งสามกล่องก็คิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทครับสกิดทาง ไลน์ก็ได้ครับ T O N T C R A B ครับต้นครับนะ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันนะครับผม ก็ ขออภัยหลายท่านเมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์ขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไม่มีระนาดไม่มีโหมโรงเลยอยู่ๆอยากไลฟ์ก็ไลฟ์ <laughs> อยากจะเล่นอะไรก็เล่นอันนี้ ทำตามใจตัวเองนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นไม่ใช่อยู่ไหนอยู่ตรงไหนก็ไลฟ์ตรงนั้นเลยนะครับนะก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาพูดคุยกันหลายๆเรื่องเลยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีกันเดี๋ยวมีจังหวะก็จะ ลงอีกเพราะเมื่อวานเป็นวันหยุดไงช่วงค่ำๆก็หลังจากที่จิบน้ำแก้กวยแล้วก็แม่เนี่ย <laughs> ได้ที่นะครับก็อย่างที่บอก ชัคตาร์โดเนตเราชนะได้แต่ไม่ง่ายครับเหมือนที่บอกไปเมื่อวานนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหนึ่งประตูต่อศูนย์นะอาจจะดูเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่สร้างความกังวลก็คือ การบาดเจ็บหัวเข่าของริคาโดคาลาฟิโอลี่นะครับที่แหมคงจะต้องตามดู นะแต่ว่าเห็นการเดินออกมาจากสนามแล้วยังเดินได้โอเคอยู่นะการลื่นการถูก tackle tackle เสร็จปุ๊บลื่น ลื่นเสร็จปุ๊บเข่ามันบิดผิดรูปอู้ เสียวนะเสียวจริงๆนะครับก็ แหม <laughs> ช่วงนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ตัวจะเจ็บจะเพิ่มอีกแล้วหรือหรือเปล่า บนอัศจรรย์เมื่อวานกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดนะครับอ่าทั้งอะไรนะ บูกโยซาก้าไอ้มาตินมาตินเอการ์ดนั่งคู่กับใครนะเมื่อวานที่เจ็บเหมือนกัน ทุมทิมเบอร์ป่ะ นะหลายๆคนที่นั่งกันอยู่กับว่าก็ ภาวนาให้กลับมาโดยเร็วอ่ะเมื่อวานนี้ ทางลูกทีมของ เหมือนเขาเคยรู้จักกันหรือเปล่าโค้ชของอทาง ชักต้านะครับตัวของมิลิโนพูซิตนะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นเลสนิกนะเมื่อวานเลสนิกก็มาค่อนข้างเหนียวเหมือนกันนะแต่ก็มีเหวอหวาเหมือนกัน <laughs> โอโกด้วยบอลกระแทกดากเข้า <laughs> มีเลสนิกครับมีตัวของปรินโยมาเวีย มาวินโกนะบอนด้านะครับครุนปิลล่านะถ้าอ่านชื่ออ่านสำเนียงไม่ใช่ยูเครนก็ขออภัยนะครับตัวของเกอร์สกิปเอควิลาโดเนี่ยเอควิลาโดก็ถือว่าเป็นตัวจี๊ดหมายเลขเจ็ดของเขาครับโซดาคอฟครับบันเดเลนโกนะครับแล้วก็ตัวซับคอฟโดยมีตัวของซิการซิการใส่หน้ากากนะนะแต่ซิการเล่นได้ไม่นานก็ต้องไม่ให้ไม่นานไม่ค่อยมีบทบาท ก็ต้องเปลี่ยนตัวออกนะใส่หน้ากากเมื่อวานคงจะ ป้องกันการกระแทกอะไร Arsenal มาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับเดวิดไล่ย่าเป็นผู้รักษาประตูครับเบนไวท์ มากันเยสครับแล้วก็วิลเลียมสลิบาแล้วก็รวมถึงในลายลิคาโดคาลาฟิออรี่ครับพี่ข้าวดิแคนไลส์ครับปักหลักคู่กับพี่หมึกโทมัสปาเต้ทรงสามตัวลุกคือไครเบียนเชซุส ซึ่งพลิกโผลงมานะทันทีเรานึกว่าเอ๊ะจะเป็นลายหิมหรอ ตกลงกลายเป็นไครเบียนเชซุสครับเลโดทอสซากราเบียนมาเตลีทางซ้ายหน้าเป้าเป็นคลายฮาเวสนะครับส่วนซุ้มมานั่งสำรองมีคุปคิวิออครับโอเล็กซานเดอร์ชิจินโก นะแต่เมื่อวานก็เสียดายไม่ได้ลงนะเพราะว่าทีมจากยูเครนแล้วก็กองเชียร์ กองเชียร์ยูเครนมาเยอะนะมีมีธงฟ้าเหลืองมาเพียบเลยนะครับมิเกลเมริโนครับไลฮิมเซอร์ลิงครับเนโต้โทมัสเซฟฟอร์ดนะครับนาธานอ่าแล้วก็ตัวของมาดิสเกลลี่ครับซานเมรุ เมลุยแล้วก็อีธานวาเนลี่รวมทั้งถึงโจชัวโรบินสันด้วยนี่คือซุ้มมานั่งสำรองตัวเจ็บก็ยังเป็นเคแลนเทนี่ครับบุกโยซาก้ายูเลนทิมเบอร์มาตินเอนิกาแล้วก็ทาเคเฮรุ โทมิยะสึนะครับนี่ก็เป็นรายชื่อพร้อมผู้เล่นตัวสำรองของ Arsenal เมื่อคืนนี้ครับเปิดเกมแหม ใส่เต็มที่เลยนะเปิดเกมเราคุกคาม ใช้ว่าไม่ให้ตัวชักต้าตั้งตัวนะครับเพราะว่าเราต้องการความแน่นอนต้องการอะไรที่มันผลลัพธ์ที่รวดเร็วเพื่อที่จะได้ เก็บตัวเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นอย่างนั้นนะครับการคาดการณ์นะเพราะว่าพี่ตาคงสั่งลูกลูกทีมเล่นลุยเลยนะครับไม่ให้ตั้งตัวบุกตะลุยเลยนาทีที่ห้าคาราฟูรี่ครับแม่เสียดายนะลูกเตะมุมคาราฟูรี่บอลไปตกอยู่โอ้โหแล้วพี่แกแปร ข้ามคานโอ้โหเสียดายนะลูกนั้นแต่ว่าเสียหลักอ่ะเกือบจะนอนแล้ว เสียหลักมันก็ถอยหลังแปรนะบอลข้ามคานไปนิดเดียวครับแล้วก็ชัคตาร์โดเนตจะใช้เบอร์เจ็ด นะอ่า ตัวของวันเอรันดิลสันอะไรเนี่ยแหละอ่านะที่คอยก่อกวนเราเวลาได้บอลพี่การจะคลองบอลเหนียวแน่น พี่เสือเนี่ย เจอการจู่โจมตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็พี่เสือก็ มีโอกาสพลาดถูกฉกไปแต่ว่าดีที่เรามาช่วยกันบล็อกมาช่วยกันเซฟทันนะครับตัวของในสนามเมื่อวานนี้นอกจากตัวอดีตนักเตะไม่ใช่อดีตนักเตะนักเตะของเราแล้วเนี่ย มีไฮโลมูดิต <laughs> มานั่งดูด้วย ไม่ <laughs> รู้เก็บตังค์ป่ะจ่ายค่าตั๋วป่ะหรือมาใน วี ไอ พี <laughs> นะ หรือบ้านของสายมาในนาม วี ไอ พี แหละนะครับแล้วก็มีอังเดรเชฟเชนโกนะครับอดีตศูนย์หน้ายูเครนอดีตศูนย์หน้าเอซีมิลานและก็อดีตศูนย์หน้าของเชลซีซึ่งตอนนี้ดำรงตำแหน่งใหญ่โตของยูเครนเลยนะก็มาอยู่ในสนามด้วยนะครับแหมนั่งชมกันเอ๊เสียตังค์เปล่าเนี่ย <laughs> คงไปเป็น วี ไอ พี ของเขาแหละนะครับ Arsenal นะแล้วก็ ชัตตาโดเนตเมื่อวานนี้ที่มาเยือนเราเนี่ยจะเยือนอังกฤษนะครับมาเยือนอังกฤษหกครั้งหลังนี่ก็คือแพ้หมดเลยนะแพ้หมดแล้วก็มาเยือนเราเจอเราสองครั้งหลังในบ้านก็ แพ้เช่นกันนะครับเราพยายามที่จะจ่ายบอลสั้นสลับบอลยาวแต่บอลยาวดูไม่ได้ไม่ได้ผลเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นบอลยาวของบุกของพี่หมึกโทมัสปาเตบอลยาวของทางทั้ง มากันเยสอะไรเองเนี่ยที่พยายามจ่ายยาวประมาณ สองสาม จังหวะแต่ว่า มันขาดมันเกินอ่ะเจซุสไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้ตลอดเราขึ้นทางขวาเยอะนะช่วงแรก ถ้าใครสังเกตทางขวาเยอะมากจริงๆไปให้เจซุสเลี้ยงลากเลี้ยงลากอยู่นั่นแหละนะครับแล้วก็มีโอกาสเปิดมาก็ถือว่าโอเคนะก่อนที่ เราอ่ะ นาทีที่สิบห้าครับ เราเกือบเสียประตูนะอากินาโต้ยิงมาติดตัวของอากินาโดนะอากินาโดยิงแล้วติดเซฟไปก็เสียเต็มมุมครับแล้วก็นาทีที่สิบเก้าฮาวเวตลูกนั้นก็ทำได้ดีนะโรโต้กลับแล้วก็ฮาวเวตกระดก กระดกข้ามกองหลังให้เลโอทอสซาครับแม่แต่ว่ายิงแป๊ก นะยิงแป๊กลูกนั้นลูกนั้นฮาวเวตทำดีนะครับชิ่งมาแล้วก็ ตัวของ คายแวตกระดกให้กับทอสซาเล่นยิงต่อเลยแต่ว่าทอสซาไม่เต็มเท้าเป็นวันที่ไม่ค่อยอะไรเป็นใจเท่าไหร่ของเลโดทอสซานะ <laughs> แหมไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นใจในช่วงนี้ไม่รู้ต้องไปอ่าเข้าวัดเข้าวามั่งแล้วแหละไปสังฆทานทำบุญหน่อยแล้วกัน <laughs> นะครับตอนทีนี้แหละพอหลังจากที่ เราเริ่มบุกมาทางซ้ายบ้างเริ่มได้ผลนะครับ ทางมาร์ตี้เองก็มีโอกาสกระชากลากเลยหลังจากที่นานนะนู่นเกือบยี่สิบนาทีถึงจะได้ค่อยขึ้นทางซ้ายแบบเต็มตัวนะแล้วก็ ตัวของคาราฟิลี่ก็มีโอกาสยิงนะครับจากนอกกรอบเขตโทษจะยิงด้วยขวาด้วยขวามันก็เบาไปแต่หลังจากจังหวะต่อเนื่องนั่นเองครับในนาทีที่เก้ามาร์ตี้ได้ขึ้นทางซ้ายอีก นะขึ้นทางซ้ายแล้วก็หักไปหักมาแล้วล็อกนะแล้วก็ยิงนะครับยิงด้วยขวาบอลมันแฉลบกองหลังนิดหนึ่งนิดหนึ่งจริงแล้วก็บอลมันก็ปิ้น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 เข้าไปชนเสา <laughs> เข้าไปชนเสาไม่ได้เข้าไปในโกลพอชนเสาเสร็จปุ๊บ ผู้รักษาประตูครับแหมก็ ลิสติกอ่ะเขาก็พยายามที่จะพุ่งกันนะแต่บอลมันชนเสาแล้วกลับมากระเด้นดาก <laughs> กระเด้นก้นกระเด้นตกสะโพกแหละไหลเข้าประตูไปแบบโชคช่วยเรียกว่าโชคช่วยนะครับตอนแรกก็ขึ้นมาอ่าเป็น ประตูของมาติลี่ต่อไป ยูฟ่าเขาแก้ไขนะเป็นโอโกของตัวลิสติกไปครับก็เราทำให้เรา นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้ประตูที่สองนะเอ๊ะทอสซาหรือมาร์ตี้ที่กระโดดโหม่งเกือบบอลจะเข้าอ่ะลูกนั้นตัวของกาเบรียลเจซุสกระโดดกลับเข้ามานะกระโดดกลับเข้ามาแล้วเกือบจะถึงหัวแล้วพอดีกองหลังใช้เท้าเตะสกัดนิดเดียวแต่ถ้าเตะโดนหน้าเราก็ได้เป็นจุดโทษแล้วนะเออแต่ว่าพอดีเขาก็สกัดออกนะครับก็เชซุสก็มีโอกาสได้ชิงบอลกับตัวของคายแวตอีกรอบคายแวตโหเล่นดีนะเมื่อคืนนี้นะ ชิงกับมาให้กาเบรียลเจซุสแต่เจซุสยิงไม่ดีครับยิงไปติดขาของเรสติกเหมือนกันนะครับจังหวะพอ ลูกนั้นอพอที่เราไม่ได้ปุ๊บโดนสวนกลับมาดีนะไม่มีอะไรเกือบเกือบเหมือนกันเสียวไปดิกองหลังไอ้กองหน้าของชักต้ายิงออกนะจังหวะสวนจังหวะเดียวกันเลยอ่ะมาก็เกือบได้แล้วก็เกือบเสียด้วยครับแล้วก็ช่วงปลายครึ่งแรกเนี่ยแหมเป็นไว้พี่เสือเราไปมีนอกเกมนิดหน่อยปะทะปะทั่งกับหมายเลขเจ็ดนะครับก็เลย <coughs> ถูกเหลืองนะพอถูกเหลืองเสร็จปุ๊บครึ่งหลัง ครึ่งหลังนะเปลี่ยนตัวเลยพิต้าเปลี่ยนตัวเลยไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าชักต้าคงจะต้องโจมตีทางพี่เสือเพื่อที่จะต้องเอาความได้เปรียบรู้ว่าพี่เสือคงจะ ตัดสินใจลำบากแล้วในการเล่นเพราะถูกเหลืองแล้วนี่ พี่ต้าก็เลยตัดสินใจถอดนะครับถอดพี่เสือเป็นไว้อันนี้พี่น้องคิดกันเอาเองแล้วกันกลับไปไปคิดแล้วกันว่าคิดถูกหรือคิดผิดนะอ่าถอดพี่เสือเป็นไว้ออกทันทีครับแล้วส่งพี่มิเกลเมริโน ลงมาแทนพี่หมึกโทมัสปาเตและโดยโยกพี่หมึกโทมัสปาเตลงมายืนเป็นแบ็คขวาอ่านะก็ ช็อตนี้เป็นช็อตหนึ่งละที่เป็นการตัดสินใจเปลี่ยนทีมของพี่ต้าก็พี่น้องคิดเห็นยังไงลองพูดคุยกันมานะครับอยากอยากอยากให้พี่น้องแสดงความเห็นอยากรู้เหมือนกันว่าพี่น้องคิดยังไงถึงจังหวะนี้ก่อน นะครึ่งหลังมาครับเราก็ ยังคงทำเกมอยู่นะกาเบรียลเจซุสจ่ายให้ฮาแวร์ตแล้วก็ฮาแวร์ตชิ่งต่อไปให้มาร์ตี้มาร์ตี้ยิงติดเซฟมานะครับทีนี้แหละ จังหวะนั้นเราก็มีโอกาสนะเรโดทอสซาก็มีโอกาสส่องไกลนะทั้งนาทีที่ห้าสามนาทีที่ห้าสี่นะครับก็มีโอกาส ได้ส่องไกลได้ทำประตูเพิ่มแต่พอมันไม่ได้ นาทีที่หกสิบห้าเนี่ยนะครับเป็นนาทีที่คาราฟิออรี่กำลังจะบิวอัพบอลขึ้นมาแต่ถูกแซะ ลูกนั้นก็แหมไม่รู้นะติดประมาทนิดนึงก็เปล่าโอ้โหนะแต่พอถูกแซะ ถูกแซะเสร็จปั้งเนี่ยจังหวะพอแซะเสร็จตัวเองลื่นล้มผมก็ยังงงเอ๊ะทำไมคาราฟิออรี่ไม่รีบลุกขึ้นมาเพื่อจะไล่บอล <laughs> นอนดูอันนี้จังหวะนั้นพวกเรากองหลังช่วยกันเคลียร์ได้นะครับกลายเป็นว่า กลายเป็นว่า มีอาการบาดเจ็บพอมาดูภาพช้าจังหวะที่โดนแซะนะไม่เป็นไรแต่จังหวะที่ลื่นและสองขามันเสียหลักเสียทรงอ่ะ เข่ามันผิดรูปโอ้โห งานเข้าแล้วก็ฝืนนิดนึง นะฝืนนิดนึงโดยที่ พยายามที่จะเล่นแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไหวสุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับพอสุดท้ายไม่ไหวก็เลยต้องเปลี่ยนเอาไอ้เจ้าหนูลูอิสสเกลุแต่ลูอิสมันก็เหมือนกับไม่ได้เตรียมพร้อมอ่ะ นะต่างหงต่างหูแม่งอยู่ที่หูอยู่เลยไม่รู้จะใส่มาทำไมเวลาแข่ง แข่งในสนามที่มันจะแต่งมาเพื่ออะไร <laughs> นะ เลยถูก delay เกมไปอีกเราก็เล่นสิบสิบคนไปร่วมเกือบสองนาทีดีนะไม่มีอะไรช่วงนั้นชักตาแม่งก็พยายามนะเนี่ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งอ่ะแหมไปนั่งเป็นตัวสำรองนั้นเรื่องใส่ต่างหูมึงจะเอามาโชว์ใครวะ <laughs> มันต้องเตรียมพร้อมนะมันต้องเตรียมพร้อมอันนี้คือจุดหนึ่งนะครับเออดีนะที่ช่วงนั้นสองนาทีที่ไม่มีอะไรโอ้โหพี่ตาหูฉุนน่าดูอะนะครับเพราะไม่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวได้เลยไงนะดีที่ยังไม่มีอะไรครับหลังจากนั้นครับลูกเปิดในนาทีที่เจ็ดสิบสามของมิเกลเมริโนทางซ้ายทำชิ่งมาสวยนะแล้วก็พอเปิดมาปุ๊บตัวของเมริโนเปิด บดีถูกสกัดแล้วก็ก่อนบอลจะไปถึงทอสซา ตอนแรกดูไม่มีอะไรเราคิดว่าจะได้ corner แต่กลายเป็นว่าผู้ตัดสิน หยุดเกมแล้วก็ฟังหลังจากนั้นมีการให้ดูภาพช้ากลายเป็นว่าไอ้ตัวบอลด้าน่ะ มือไปโดนเต็มๆ เถียงไม่ออกนะตอนนั้นมันภาพมันเร็วเราไม่รู้หรอกนะแล้วก็ผู้ตัดสินไปดู วี อาร์ แล้วดูแป๊บเดียวนะ <laughs> ดูแป๊บเดียวจริงๆ กลับมาชี้จุดโทษปึ้งโอ้โหเราก็นึกว่าเอาวะไอ้หาทั้งสองศูนย์เว้ยมันจะแบบ สบายๆหน่อยนะอ่าสองศูนย์นี่คงจะแบบ นอนหลับฝันหวานได้เลยอะนะครับแล้วก็หน้าที่นะซึ่งปกติการยิงจุดโทษเนี่ย เป็นการยิงจุดโทษของบุคโยซาก้าแล้วก็จุดโทษลูกนี้นะเป็นจุดโทษแรกในฤดูกาลนี้ของเราเลยตั้งแต่เปิดมาไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นคาราบาวไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนลีกนี่คือลูกจุดโทษลูกแรกของเราเลย <laughs> แต่ว่าแหมเรโดทอสซา ในวันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจในวันที่อะไรทุกอย่างมันยังไม่เป็นใจไม่เข้าที่เข้าทางยิงติดเซฟยิงไปตรงกลางประตูเลยประตูเขาก็ล้มไปทางซ้ายของเขาแล้วอ่ะแต่ดันเรื่องขามันอยู่ <laughs> แล้วก็ยิงแหมกองเชียร์ตาค้างเลยนะไม่ว่าจะกองเชียร์ที่เอมิเรตกองเชียร์ที่เมืองไทยตาค้าง ทอทรายก็กุมกระบาลเลยเพราะแสดงความผิดหวังไงพอหลังจากไม่ได้นี่แหละสิโอ้โหกลายเป็นว่า ช่วงสิบกว่านาทีที่เหลือเกือบยี่สิบนาทีที่เหลือรวมรวมทดเจ็บอีกหกเนี่ยอือชัคตาโดเนตแม่งไม่รู้อย่างว่านะ ถูกนำหนึ่งศูนย์โอกาสที่จะถูกฝัง สองศูนย์ พอไม่ได้เสียประตูที่สองมันของเขาก็มีแรงฮึดไงนะเขาส่งตัวสำรองลงมาอีก สามสี่ คนนะเพื่อที่จะทำเกมเอาตัวไวๆเพื่อมาเติมความสดนะครับเราเองก็หลังชนฝาแล้วรูปเกมมันบีบไม่ต้องเล่นเกมรับนะครับโอ้โดนเจียนไปเจียนมานะโอ้แล้วก็จนในทีที่แปดเจ็ดถึงจะมีการขยับโดยกระส่งพี่จอจินโยลงมาแทนเลโอนะครับเลโดทอสาเอาพี่จอลงมา เสริมเกมรับเข้าไปให้แน่นเข้าไปอีกนะเอาความเก่าเข้ามาช่วยมาช่วยน้องๆนะครับแล้วเกือบเสียประตูในทีที่เก้าสิบบวกสองช่วงนั้นต่อเวลาไปแล้วนะ โอ้ตัวของไอ้ไอ้ปาจินโยมีโอกาสส่องไกลบอลแม่งสายนะ เสียวเลยบอลวุบวาบอย่างนั้นดีดาวิดไรย่า <laughs> โอ้เซฟสวยว่ามือเดียว ช่วยชีวิต ช่วยชีวิตจริงๆโอ้ไม่งั้นถ้าลูกนั้นหายถ้าออกเสมอนะอือมันจะแบบ คนละเรื่องเลยกับอารมณ์นะ ช่วงท้ายมีโอกาสที่จะเสียประตูอีกนั่นเป็นลูกอ่าลูกครอสเข้ามาทางขวาไอตัวของ มาลอนได้โหม่งแต่มันโหม่งแล้วบอลมันโชคดีของเราอ่ะมันไม่ได้โหม่งเต็มกระบาลเพื่อจะย้อยเข้าเสามันโหม่งแล้วมันไปติดติดแถวไหล่แถวเนี่ยมันเลยแบบบอลไม่มีไม่มีน้ำหนักไงรายยาก็เลยพุ่งไปรับได้ เกือบเสียสองจังหวะติดๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ดื้อดึงฮะแล้วก็ อื้อตื้อ แล้วก็อัดไว้คายฮาแวร์ตก็ไปเล่นมุมโทงไปเล่นช่วงท้ายเกมก็มีโอกาสได้เสียว นะก็พยายามที่จะดึงเวลาไว้จนในที่สุดก็ ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบพูดคำว่าหืดแดก ใช้คำว่าหืดแดกโดยเฉพาะช่วงท้ายๆนะครับโอ้โหมัน มันก็ จะพูดว่าไงดีอะ ความรู้สึกตอนนั้นมาบอกว่าดีใจด้วยนะชนะแล้วก็รู้สึกโล่งใจที่ไม่ถูกตีเสมอ ถ้าเมื่อคืนเราถูกตีเสมอเนี่ยเหมือนแพ้นะพี่น้อง <laughs> จริงๆนะถ้าเผื่อเมื่อวานเราไม่สามารถเก็บแต้มเต็มได้จากชัคตาโดเนตเนี่ยในบ้านเนี่ย ถือว่าแพ้เลยอ่ะหนึ่งแต้มถือว่าแทบจะไม่นั่นเลยอ่ะเพราะว่ามันต้องทุบให้ได้อ่ะนะมันต้องทุบให้ได้ครับสถิติหลังเกมอ่าเรามีโอกาสยิงนะครับตรงกรอบสี่ครั้งนะแล้วก็ยิงนกตกปลาไปอ่าเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็ยิงติดบล็อกเนี่ยสองครั้งผู้รักษาประตูเขาเซฟไปสี่นะผู้รักษาประตูเขาเซฟไปสี่แล้วก็การครองบอลครับค่อนข้างจะสูสีนะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเราครองบอลเยอะมากแต่หลังๆเนี่ยชัคตาโดเนตก็พยายามที่จะ พยายามครองบอลเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ห้าสิบหกต่อสี่สิบสี่ครับชัคตาโดเนตยิงตรงกรอบหนึ่งหน นะก็ยิงออกนอกกรอบไปสี่หนตรงกรอบก็คือลูกที่ เดวิดรายานะครับ super save super save เลยทำให้โอ้โห ใจหายวาบนะอ้าวผลชนะของเมื่อคืนทำให้เราขยับขึ้นไปอยู่ที่สี่ครับผม นะขึ้นไปอยู่ที่สี่แล้ว แข่งสามชนะสองเสมอหนึ่งครับยิงได้สามไม่เสียประตูใน ยู ซี แอล เลยนะมีเจ็ดแต้มอ่าก็ถือว่าโอเคอยู่แต่แมตช์หน้าที่รอเราอยู่คือแมตช์สำคัญครับเราจะต้องไปเยือนงูใหญ่ <laughs> งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับทีมจอมเขี้ยวอีกทีมหนึ่งในกัลโช่เซเรียอาเลยนะครับไม่ธรรมดาสำหรับงูใหญ่อินเตอร์มิลานเดี๋ยวค่อยไปว่ากันใกล้ๆตรงนู้นนะแต่สถานการณ์ตอนนี้ก็เลยทำให้หายใจหายคอขึ้นมาหน่อยนะดีขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนเมื่อคืนนี้ก็มีอ่าเอซีมิลานนะเปิดบ้านชนะครับลูกไปนะครับครับลูกครับลูกแหมครับลูกครับลูกสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็ตัว มอนาโกครับชนะตัวของเซลนาสเวตด้าไปห้าประตูต่อหนึ่ง แอสตันวิลล่าแม่ฟอร์มแม่เทพจริงๆนะแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะโบโลญาไปครับสองประตูต่อศูนย์นะครับชิโรนานะชนะสโลวานบาซิสลาวาไปสองประตูต่อศูนย์จูเวนตุส <laughs> จูเวนตุสโดนม้าอ่าจูเวนตุสม้าลายใช่ไหมอ่าเจอกับเมื่อวานนี้ศึกแห่งอาชาเจอสตุตการ์ดครับม้าขาวจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ม้าลายถูกม้าขาวเตะปลายคาง <laughs> สตุตการ์ดชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์เฉยเลยจูเวนตุสแพ้ขาบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็ปารีสเซงต์แชร์แมงครับเสมอตามตีเสมอ พี เอส วี ไอโฮเฟนหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็คู่ที่ถามเมื่อวานนี้ในไลฟ์ว่าพี่มาดริดกับดอร์ทมุนด์เป็นไงผมก็บอกว่ามาดริดกินขาดนะกลายเป็นว่ามาดริดยิงไปห้าลูกครับห้าประตูต่อสองนะก็ถือว่าเป็นเกมสนุกนะครับ อ่าสปอร์ติ้งลิสบอนครับ บุกไปชนะสตวมกรัสนะครับสองประตูต่อศูนย์นะก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็จะมีอีกหลายคู่ไม่ว่าจะเป็นแอตแลนตาเซลติกเบรสเจอไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นครับแล้วก็ในรายของคู่บิ๊กแมตช์คืนนี้พี่น้องอย่าพลาดนะบอกเลยว่าอย่าพลาดถ้าเป็นแฟนบอลจริงครับบาร์เซโลนาเจ้าบุญทุ่มครับจะเปิดบ้านเจอเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโอ้โห นี่บิ๊กแมตช์จริงๆนะแล้วก็ตัวของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอสปาร์ตาปรากครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟน หงแดงลิเวอร์พูลคงจะต้องดูคู่นี้นะคงไม่ได้ดูคู่บาร์ซ่ากับบาเยิร์นหรอกนะ ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเยอรมันครับอาร์เบไลป์ซิกโอ้โหคู่นี้ก็น่าจะมันนะแล้วก็ตัวของมัคคาบี้เทลวิฟครับจะเจอกับเลโอโซซิดัตนะก็ แอตเลติโกมาดริดครับก็จะเจอกับลิวเบนฟิก้าเจอเฟนิยูดนะครับแล้วก็ซาบวกเจอกับซาเก็บแล้วก็ยังบอยเบิร์นจะเจอกับอินเตอร์มิลานโอ้โหคืนนี้ก็จะเป็นอีกคืนหนึ่งที่ ฟุตบอลสนุกแน่นอนเลยนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะอ่ะพูดถึงทีมเราครับตอนนี้ สิ่งที่เราได้เห็นที่เป็นปัญหาแน่ๆคือการที่เราไม่มีกัปตันเอเดนการ์ดรวมทั้งไม่มีบุโกโยซาก้าเกมลุกเราดูตื้อๆนะมันอาจจะวูบวาบวูบวาบลุกช่วงแรกอ่ะแต่พอไม่ได้ปุ๊บอาการวูบวาบเหล่านั้นมันก็จะหายไปสังเกตเห็นป่ะนะช่วงแรกโอ้โหบุกขวาบุกซ้าย นะครับแล้วก็ พอหลังจากไม่ได้หรือว่ามันก็จะกลายเป็นแบบตื้อๆตึงๆไปนะ ผมว่าในการที่เราได้ลูกแรกเราก็พยายามนะที่จะเอาลูกสองนะครับ พยายามจะเอาลูกสองนะแล้วก็การที่เราครึ่งหลังมาเราก็พยายามที่จะเอาลูกสองแล้วก็เฉียดไปเฉียดมาแต่พอไม่ได้แล้วก็รายการที่เราเสียคาราฟิโอลี่ไปเนี่ยปุ๊บเกมเปลี่ยนเลยอ่าสังเกตว่าเกมเปลี่ยนเลยเพราะนั้นก็ ก็ พี่น้องเห็นยังไงก็ว่ากันมาละกันนะเห็นอย่างไรว่ากันมานะจุดที่ผมเห็นก็คือ อืมผมคิดเองนะเฮ้ยน่าจะโอกาสของอีธานน่าจะน่าจะได้ลงบ้างไหมประมาณนี้นะตัวของอีธานวันนาลี่นะครับเพราะว่า อืมในวันที่เกมลุกมันตื้อๆมันก็น่าจะให้น้องลงแต่ว่าพี่ต้าอาจจะมองเป็นเกมใหญ่เป็นชูว่าแชมเปี้ยนลีกเลยอาจจะยังไม่มั่นใจหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องถามใจพี่ต้านะพี่น้องคิดเห็นยังไงลองว่ากันอันนี้ต้องแล้วแต่ใจพี่ต้านะแต่เราก็มีสิทธิ์คิดนะเราก็มีสิทธิ์คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีมีมีให้โอกาสน้องไหมได้โชว์บ้างไหมเนี่ยหรือยังไม่ถึงเวลากลัวความกดดันแต่ว่าดูไอ้หนูลูอิสสเกลลี่ลงมาก็โอเคนะ ก็โอเคนะครับขึ้นมาพอลงสนามได้ปุ๊บพี่แก invert เห็นเห็นเลยนะรู้หน้าที่ตัวเองเลยนะเออวิ่งไป invert ลงไปทำหน้าที่แทนคาราฟิโอลี่ไปเชื่อมเกมทางซ้ายก็ถือว่าโอนะครับอืมลงมากล้าเล่นเลยนะ <laughs> ก็ เอานะก็ต้องใช้เวลาอย่างว่าครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตัวที่พี่ต้าแหละนะอยู่ที่พี่ต้าแหละว่า ถึงเวลาเมื่อไหร่ที่จะปล่อยให้น้องให้ลง ในการในในช่วงเวลาของเกมรุกที่มันยังไม่ค่อยมีอะไรยังไม่มีตัวพลิกเกมให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเมื่อวานก็อาจจะว่าเอ้ยพอถึงเวลาปุ๊บก็คงมาเน้นเกมรับอ่ะนะคงมาเน้นเกมรับพอใจกับหนึ่งแต้มซึ่งถามว่ามันเทคนิคอย่างนี้โอเคไหม สำหรับผมนะไม่ว่ายังไงทำยังไงก็ได้แล้วเรามีสามแต้มผมโอเค สำหรับผมนะสำหรับผมนะ อ่าไม่ว่าจะทำยังไงก็ได้รูปเกมอาจจะไม่ดีเด อาจจะดูอึดอัดอาจจะดูติดติดขัดขัดแต่สุดท้ายลงมาเราได้สามแต้มพี่ต้าเล่นเพื่อจะรักษาสกอร์ให้ได้เพื่อสามแต้มสุดท้ายเราได้สำหรับผมผมโอเคเพราะว่าผมเข้าใจในการทำทีมตั้งแต่ต้นฤดูที่ผ่านมาเนี่ยว่าความเปลี่ยนแปลงมันมี คือเราต้องเคี่ยวบ้างเราไม่ใช่แบบจะต้องแบบความคิดผมนะไม่ใช่ดราม่านะเพื่อนคิดยังไงไม่ผิดนะคือ พอเราได้ลูกหนึ่งเราก็พยายามเอาลูกสองอ่ะสังเกตดูเราพยายามที่จะเอาลูกสองแต่พอไม่ได้เวลามันมากเวลามันเดินไปเรื่อยๆนะเวลามันเดินไปเรื่อยๆนักเตะพละกำลังก็เริ่มที่จะ หลอดเริ่มจากเขียวๆหลอดก็เริ่มเป็นส้มเป็นเหลือง บางคนก็จะเป็นแดงแล้วนะก็ต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีเอาวะหนึ่งแต้มก็อ่าสามแต้มก็เอาชนะลูกหนึ่งชนะสองลูกมันก็ยังดีกว่าถูกตีเสมออันนี้ไม่รู้ผมคิดของผมอย่างนี้นะ ก็ อยู่ที่พี่ต้าแหละว่าเขาเคี่ยวขึ้นเราเห็นบอลเคี่ยวขึ้นโอเครักษาสกอร์เล่นแบบรักษาสกอร์มั่นใจในเกมรับนะว่ากองหลังเราเอาอยู่ก็ในเมื่อผลการแข่งขันมันออกมาแบบเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ ก็โอเคใครจะว่าน่าเบื่อก็มีสิทธิ์จะคิด แต่สำหรับผมผมผมว่าผมตื่นเต้นตลอดตื่นเต้นกลัวจะเสียประตู ตื่นเต้นกลัวจะเสียประตูนะครับก็อย่างที่บอกครับเมื่อศาสตร์บอลเปลี่ยนมาอย่างนี้ความเคี่ยวมันเกิดขึ้นเราก็อาจจะต้องเจออย่างนี้บ่อยๆนะแต่ถ้าเผื่อย้ำอีกครั้งถ้าผลงานมันตรงตามเป้าอย่างเมื่อคืนก็ตรงตามเป้าคือ สามแต้มมันก็โอเคสำหรับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็ปรับเปลี่ยนไปทุกหน้านะปรับเปลี่ยนไปทุกนัดปรับเปลี่ยนไปทุกสถานการณ์อันนี้คือสิ่งที่ พี่ต้ากำลังแสดงให้เห็นซึ่ง ก็ต้องวัดกันดูว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับว่าเราก็มีหน้าเชียร์ เชียร์นะตอนนั้นแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยมาเจาะผลงานแต่ละคนแล้วกันมาร์ตี้นะครับกลายเป็น Man of the Match เมื่อคืนนี้นะอ่ามาร์ตี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเจาะกันแต่ละคนแล้วครับรวมถึงบทสัมภาษณ์ต่างๆด้วยนะก็เดี๋ยวว่ากันครับเรามีเวลาพักพุธพฤหัสศุกร์เสาร์สี่วัน เต็มๆเพื่อเรียกความฟิตนะครับแล้วก็เช็คอาการคาราฟิโอลี่นะพิเศษเป็นไว้เปลี่ยนไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะครับเปลี่ยนตามแท็กติก นะก็เช็คฟิตของหลายๆคนว่ามีโอกาสที่จะกลับมาในแมตช์ที่จะต้องเจอกับลิเวอร์พูลไหมโอ้โหมันก็อย่างที่บอก ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายครับเพราะว่าอะไรหลังจากเราเจอลิเวอร์พูล หลังจากเจอลิเวอร์พูลยี่สิบเจ็ด วันสิ้นเดือน วันสิ้นเดือนนะครับเราอ๋อเจอลิเวอร์พูลเสร็จปุ๊บโปรแกรมเบาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคาราบาวมาคั่นก่อนที่เราจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลอันนี้ก็เป็นงานหนักจบนิวคาสเซิลเราต้องไปเยือนอินเตอร์มิลานจบไปเยือนอินเตอร์มิลานเราต้องไปเยือนเชลซีนะครับแต่ว่าพอหลังจากจบแมตช์ ยู ซี แอล อินเตอร์มิลานแล้วเนี่ยนะก็เจอเชลซีภายในสามวันโอ้โหตรงนี้แหละครับก็จะเป็น อะไรที่ต้องน่าลุ้นแล้วพอจบแมตช์เชลซีวันที่สิบ ที่สิบพฤศจิกาก็จะเบรกทีมชาติเดี๋ยวดูกันเรามาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีกแล้วว่าจะเป็นยังไงนะเอาตามเชียร์กันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับอ่ะฝากไว้ด้วย หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับหนึ่งร้อยกรัมครับสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยถ้าสั่งสามกล่องครับคิดกล่องละสามร้อยพร้อมน้ำจิ้มสุดอร่อยไปเลยนะรสชาติเยี่ยมมากเมื่อคืนนี้กินกับน้ำเก๊กฮวยโอ้โหโคตรเข้ากันเลยอะ โคตรเข้ากันล่ะเค็มๆนิดๆหวานๆหน่อยตัดกับน้ำเก๊กฮวยแบบ ต้องลองต้องลองนะครับสกิดมาได้ทางไลน์นะครับ T O N T C R A B ครับผมต้นครับนะขอบคุณแล้วกันที่ช่วยสนับสนุนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับชนะก็ต้องยืดนะดีใจไปเถอะดีใจระหว่างทางดีใจไปนะใครจะว่ายังไงผมไม่สนใจแล้วตอนเนี้ย ผมจะด่าจะละแล้วแต่แล้วแต่ผมมีหน้าที่เชียร์นะก็ตามนี้แล้วกันนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจาะรายตัวและก็รวมถึงบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆด้วยนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับผม สวัสดีครับ <laughs>